นี่นะทุกคนต้น โอ้ต้นสูงมากเลยทุกคนดีดไม่ถึงนะครับ นี่ ต้องดีดแบบนี้นะครับ Easy. <laughs> เนี่ยเขาถ้าเขาเขียนว่าห้ามดีดคือแบบ งัดกัดเลยนะครับทุกคน นี่ มะระกอมะระกอไม่ใช่มะม่วง <laughs> นี่นะครับ ว้าวก็คือ ในนี้เราจะมาจบคลิปแบบในนี้นะครับทุกคนก็จะมีเต็นท์ให้เราเช่านะครับ นี่ ก็ไม่แพงนะครับทุกคนประมาณ 50 ไม่ใช่ก็100นะครับ ทุกคนก็จะประมาณนั้นแหละมันก็ไม่แพงก็มีนักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่กันที่ไร่นาของเพื่อนผมนะครับ อากาศดีทุกคนวันนี้ โอ้วันนี้อากาศดีจริง ๆ ดูดวงอาทิตย์ แล้วก็ดูไอ้แม่น้ำเมยนะครับทุกคนแม่น้ำเมยยังขุ่นอยู่เลยนะครับ ก็คือมันยังไม่ใสเท่าไหร่นะครับ แต่ในนี้คือเรามา หาเพื่อนแถวๆนี้นะครับทุกคนก็เลยแบบ ก็ที่พวกนี้ผมก็มาทำกันนะทุกคนก็คือชิวๆเนาะก็เกษตรกรอะไรที่ผมเคยถ่ายก่อนๆนะครับเนี่ยดูนี่ก็คือจะเป็นต้นมะละกอเขาปลูกแบบนี้นะครับทุกคนเขาก็เลยปลูกแบบว่านี่เขาใช้ห่วงยางสายยางลาดยางก็คือเจาะรูนะครับทุกคนนี่ใช้ที่เจาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาน้ำแบบนี้นะครับเขาไปสตาร์ทเครื่องก็ดูดน้ำจากแม่น้ำเมยนะครับก็ให้เขาลาดไปแบบนี้เลยไม่ต้องใช้มือแต่แบบเมื่อก่อนแล้วทุกคนเมื่อก่อนคือแบบเราจะใช้มือใช้เลยนะครับ
โอเค
นี่นะครับทุกคนก็ไล่ดูสวนเขาดูความกว้างนะครับ นี่เขาปลูกไว้แล้วก็จะมีต้นไอ้ต้นกล้วยนะครับทุกคนส่วนไอ้ต้นมะละกอคือตัวเล็กอยู่นะครับเนี่ยคนงานเขาอยู่นู่นนะครับเขาทำงานกันสุดยอดมาก นี่ต้นเล็กเขาจะปลูกแบบนี้แล้วก็คือจะพาทุกคนไปดูต้นโตนะครับทุกคน แล้วก็มีมะม่วง มะม่วงอยู่นู่นนะครับทุกคนมะม่วงก็ออกผลแล้วนะครับใครอยากมากินมาอะไรคือถามเขาลองทักผมมานะครับ ก็มากินได้ มะม่วงเป็ด <laughs> หยอกหยอกทุกคนคือมะม่วงอะไรไม่รู้เหมือนกันต้นสูงมากนะครับ แล้วก็เปรี้ยวมากทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกันข้างในแบบออกผลแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่สุกนะครับ ยังไม่เหลืองนะครับ แต่ก็ออกผลแล้ว แล้วก็มีทั้งต้นเตี้ยต้นสูงอะไรเดี๋ยวพาทุกคนไปดูไร่นาเขากันอ้อ สวนเขากันโทษทีพูดผิดนะครับโอเค ไปกัน ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่กันที่ข้างล่างของต้นไม้นะทุกคนอ่ะให้ตากล้องซูมหน่อยอ่ะซูมให้เขาดูหน่อย ข้างบนนู่นนะครับ โอเคนะครับทุกคนนี่นะครับ แล้วก็มันจะออกผลต้นใหญ่นะครับ ทุกคนนี่ โอ้อันนี้คือเน่าไปแล้วนะครับทุกคน แต่ก็นี่ประมาณนี้ทุกคนใหญ่นะครับ อันนี้เน่านะครับ ก็มีอันดีๆอยู่เปรี้ยวมากทุกคนโคตรเปรี้ยวเลยเนี่ยข้างบนนู่น ตืด <laughs> โอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันที่ต้นเตี้ยกัน แล้วก็ดูมะละกอเขาแบบต้นใหญ่มะละกอต้นใหญ่ต้นหนึ่งนี่นะครับ นี่ เฮ้ย โอ้น้ำเลยนี่นะครับ โอ้มีเสียงเครื่องจักรด้วย นี่นะครับ โอ้โห คือแบบ ออกผลเยอะจริงอ่ะทุกคนเขาปลูกดีจริงๆอ่ะสุดยอดมาก
Nice.
นี่นะทุกคนต้น โอ้ต้นสูงมากเลยทุกคนดีดไม่ถึงนะครับนี่ ต้องดีดแบบนี้นะครับ
<laughs> Yeah, boy.
นี่นะครับทุกคนต้นเตี้ยของ นี่ ต้นเตี้ยของมะม่วงนะครับทุกคน นี่มะม่วง เนี่ยถ้าเขาเขียนว่าห้ามดีดคือแบบงัดกัดเลยนะครับทุกคน นี่
Easy.
ส่วนตัวผมก็อยากกินลูกไหนก็คือกินดิบได้เลยนะครับ แต่อยากกินตอนมันสุกดีกว่าทุกคน มันยังไม่สุกนะครับ นี่ โอ้โห มะระกอ มะระกอไม่ใช่ มะม่วง นี่นะครับ ว้าว นี่ทุกคน นี่ด้วย โอ้โห ใหญ่มากจริงๆ ต้นเตี้ยมากเลยอะ เขาปลูกผลได้ออกผลเยอะมากเลยของเขานะ ก็คือออกทุกปีอะของเขา คือแบบเขาใช้ปุ๋ยดีจริงๆนะครับ ดูแลดีด้วยนะครับ คนงานเขาทำงานโอเคมาก มีเสียงเครื่องจักรด้วย ไม่รู้ว่าจะดังไหมเหมือนกันนะครับทุกคน โอ้โห นี่ฝั่งนี้ด้วย อ๋อ ทุกคน อันนี้คือดูดีๆนะครับทุกคน ตรงนี้คือจะยาวนะครับทุกคน นี่ลูกมันจะยาว เนี่ยคือกลมๆนะครับ นี่ นี่ทุกคน อันนี้ชอบนะครับทุกคน อันนี้ชอบ อันนี้อร่อยนะทุกคน คือมันไม่เปรี้ยวนะครับ เนี่ย เคยกินแล้ว โอ้โห กลมๆแบบนี้เลย นี่ โอ้โห เบ้อเร่อ เบ้อเร่อเบ้อเทอ นี่ โอ้โห มะม่วง ม่วงจัด โอ้โห นี่ ทุกคน ห้ามดีด นี่ <laughs> แม่ง ดีดไม่ถึงนะครับเนี่ย ชาตินี้เลย โอ้โห แม่งสูงจริง โคตรสูงเลย เพื่อนผมนะครับเขาปลูกสุดยอด โอ้โห ลงทุนเกิน นะทุกคน เขาก็เขียนป้ายไว้ด้วย ไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรเหมือนกัน ทุกคนมาดูกัน อ๋อ คือมันไม่ใช่ป้ายนะครับทุกคน นี่แมลงนะครับทุกคน ไอ้พวกแมลงยุงนู่นนั่น อ่ะ มาถ่ายใกล้ๆเลย นี่นะครับทุกคน เขาก็ดักไว้แบบนี้นะครับทุกคน โอ้โห ความคิดสุดยอดมาก ไอ้กลมๆพวกนี้ เดี๋ยวเอาไปสักสองสามลูกนะครับ เอาไปกลับบ้าน ไอ้พวกนี้อร่อยนะครับทุกคน โอ้โห ตัวเบ้อเร่อ มาเลยมาเถอะ เนี่ย โอ้โห ใหญ่มากเลยสองลูก โคตรใหญ่เลยนะครับ โอ้โห เบ้อเร่อ แม่ง โอ้ เกินไป ดูหน้าผมดิ อ่ะ โอ้โห สุดยอด โคตรสุด อ้าว มีอันนั้นด้วย ทุกคน มีนกด้วย ดูรังนก ข้างบน ข้างบน นี่ โอ้โห แม่ง ดีจริงๆ โคตรสุดยอด มีรังนก มีดักแมลง แล้วก็มีออกผลก็ใหญ่ เอ้ย นี่อะไรวะ อ๋อ นี่ <laughs> ใบเล็ก งงเลย โอ้โห สุดยอด แล้วพาทุกคนไปดูอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวก็รอดูกัน ต้นกล้วยเมื่อกี้ก็ดูไปแล้ว ของเขาก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ เอา ถ่ายมุมกว้างๆให้เขาดูหน่อย เนี่ย ฝั่งนี้มา ถ่ายกว้างๆเลย นี่นะครับทุกคน มา ตามมาเลยแล้วก็ ระวัง ระวังจะเหยียบอันนั้นเขา นี่ ถ่ายกว้างๆเลย ทุกคน ฝั่งนู้นก็เห็นไหม แบบเตี้ยมากเลยนะครับทุกคน นี่ โอ้โห ต้นมะละกอ ทั้งต้นมะละกอ มีมะม่วงนะครับ ก็คือเขาจะผสมไว้ในนี้ เขาจะรวมกัน ของเขากว้างนะครับทุกคนเนี่ย ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับเนี่ย บนภูเขาเลยนะครับ ดูดีๆ เขาจะมีต้นกล้วยอยู่นะครับ นี่เขาปลูกพืชผักไว้อะไรเยอะมาก สุดยอด เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่าทุกคน ว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ มา หลังจากที่เราไปที่ไร่นาของเพื่อนนะครับทุกคน ตอนนี้เพื่อนเราก็เขาจะพาเราไปที่ริมแม่น้ำเมยนะครับทุกคน มีเต็นท์หรือว่ากระท่อมเขาสร้างในน้ำนะครับ ก็ดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะพาเราไปนะครับ ตอนนี้ไปกันประมาณ 3-4 คันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปจบคลิปกันที่นั่นเลย ไปดูกันว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจนะครับทุกคน ตอนนี้เราลงมายาวถึงแม่สะหรีนะครับทุกคน นี่ก็คือเข้าตรงนี้นะครับทุกคน นี่ลงมาแม่สะหรีปุ๊บก็คือจะมีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เล็กๆ นี่นะครับ นี่ แล้วเราก็ลงมาต่อนะครับ ไปเติมลม ไปดูอะไรนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคน เราก็มาอยู่กันในจุดหนึ่ง อยู่แถวๆ อะไรวะ แม่สะหรีนะครับทุกคน ก็คือในนี้เราจะมาจบคลิปกันในนี้นะครับทุกคน ก็จะมีเต็นท์ให้เราเช่านะครับ นี่ก็ไม่แพงนะครับทุกคน ประมาณ 50 ไม่ใช่ก็ 100 นะครับทุกคน ก็จะประมาณนั้นแหละ มันก็ไม่แพง ก็มีนักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ ที่เขาเปิดมาใหม่ๆ แต่ตอนนี้เหมือนจะน้อยลง มันก็แล้วแต่วันเหมือนกันนะ บางวันก็เยอะ บางวันก็น้อยนะครับทุกคน โอ้ แต่ก็ดูๆ ไปมันก็ได้วิวนะ แถวนี้ก็คือมีก้อนหินนะครับ มีก้อนหิน แล้วก็ เอ้ย อันนี้เรือหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ เรือ <laughs> เรือจมแต่ว่ายไม่ได้ ให้เราผูกด้วย อาจจะมีเสียงรบกวนแล้วก็คือเสียงอ่อนติกอะไรเล็กๆน้อยๆทุกคน ก็คนก็มากันเยอะนะครับทุกคน ไม่เยอะนะครับ ไม่น้อย แต่ถือว่าแบบเยอะอยู่นะครับ ก็หลายหลามอยู่นะครับ ก็มีเสียงเพลงเข้ามาด้วย ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์เหมือนกันหรือเปล่า แล้วดูกันว่าตอนกลางคืนเขาบอกว่าจะพาผมไปยิงปลานะทุกคน คือใส่ชุดนี้ไปแหละ ไม่ได้เตรียมชุดอะไรมาเลย แล้วก็ดูกันที่ตอนกลางคืนดีกว่านะทุกคน ในนี้ก็คือไม่มีอะไรมากมายทุกคนแหละ นี่เลยนะครับ ก็มีบ้านอะไรแบบนี้ ก็คือริมแม่น้ำเมย นี่ตรงนี้ก็พาลูกหลานอะไรมาอาบน้ำได้นะครับทุกคน ถ้าใครที่ลงมาแม่สะหลีนะครับ แม่สอด แม่ระมาด ลงมาก็แม่ต้าน ก็แม่สะหลี แม่ตะวอนะครับ ก็ตรงแม่สะหลีนั่นแหละครับทุกคน ถ้าทุกคนไม่รู้จุดนี้อยู่ไหน ก็ระหว่างทางเข้ามาทางแคบเหมือนกันทุกคน ทางแค่นิดเดียวเองอ่ะ ก็เลยถามคนแถวๆนี้นะครับว่าบ้านริมแม่น้ำเมยอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ก็เขาจะให้ทุกคนมาในนี้แหละ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวตอนกลางคืนไปยิงปลากัน เจอกันคลิปหน้าในตอนกลางคืนดีกว่านะ จะได้ปลาเยอะไหมหรือว่าจะยังไง เพื่อนผมบอกว่าปลาขึ้นเยอะแถวเนี้ย ก็เลยโอเค เราก็เลยจะลองมาซัดกันดู ดูกันว่าเราจะได้เยอะไหมหรือว่าจะยังไงบ้าง โอเค ประมาณนี้
Easy.